ตอนนี้เราก็มาเดินไฮกิ้งกันนะคะอยู่ที่ Annie ข yon Trail นะคะดูนี่ต้นนี้แบบนึกถึงตําลึงเลยขพพอเหนื่อย I'm not thinking about the way you keep my world from spinning I'm just thinking about your eye Just don't know if I've been faking or pretending but I know I never felt so damn alive I don't know if I believe the information given but there was someone by your side. Coming back inside my body for a second. No <laughs> there is no way that I'm never gonna try. Don't go so, so. ahead like you Where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow. So I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying. So low. <imitates voice> I'm not thinking about how long it's gonna take now. I'm just thinking about a lie. You and me just laying blankets on a beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby. Where you been, tell me everything about you Go slow So I can write it down and become the perfect man What you like, what you don't You should never be flying so you what if you been sitting there and thinking all this time Oh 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 What's your mind? <laughs> ไปตะป่าทำเพื่อนเขาแต่เขาก็ไม่ได้ทําทางเดินแบบดีบดีอะนะอันนี้คือจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยรักษาความสะอาดแล้วก็ตัดแต่งกิ่งไม้ทําทางให้โล่งนะคะเทรลนี้สามารถเอาสุนัขมาเดินได้นะคะโอเคกูก e e p going กใช้ One water เราอยู่ตรงนี้ก็ได้ไปอยู่ตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้แล้วก็ พักเบรกนิดนึงนะคะเขาพอหิ้นน้ำมากๆแล้วดื่มน้ำเยอะมากอันนี้มันไปแวสต t a า b u c k ัมานะคะแล้วได้คดซองมาเขาคงหิวแล้วแหละเขาเลยแบบกินเยอะตรงนี้ก็สวยนะคะแบบดูแบบดูน่าก,กลัวน่าก,กลัวแต่ตเต็มไปด้วยพวกกิ่งกิ่งไม้นะคะแต่ว่ามันล่มลื่นดี ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยเขาพอนเดินแบบช้ามาก Come on buddy let's go let's go ยังไปไกลอยู่ตอนนี้ที่ต่อแร้ข้างเราเดินกลับมาแล้วนะคะทุกคนเรายังไม่ถึงเลยไปไม่เป็นไรเดินไ่อเรื่อยเหมือนจะมีผาอยู่ข้างบนนะคะทุกคน ตอนนี้แบตกล้องบําใกล้จะหมดแล้วนะคะก็น่าจะอัปเดตได้อีกไม่นานนะคะเดี๋ยวรีบพาทุกคนไปดูจุดที่เราอยากมาเห็นกันดีกว่าเนาะตรงนี้ก็เช่นเคยนอนพอักอนก็ยังเหมือนเดิมไม่สนใจใครฉนันอยากเดินยังไงก็ได้กินยังไงก็ได้เลอะเต็มปากอันนี้คือเทรลที่น่าจะต้องขึ้นไปนะคะอ๋อนี่ไงเราจะขึ้นไปข้างบนนั้นนะคะ ถ้าแบตหมดแล้วเดี๋ยวแบมจะใช้โทรศัพท์ถ่ายก็ได้ค่ะบบมพอมีแบตเหลืออยู่เหมือนกันโทรศัพท์เราจะขึ้นไปเนาะทุกคนจะได้เห็นแล้วแบมก็จะได้เห็นในสิ่งที่บบมอยากมาด้วยเดี๋ยวพาไปดูป้ายหนึ่งคือเทรลมันยาวไปเรื่อยนะคะอยู่ที่เราเลือกว่าเราจะไปที่ไหนนี่นะคะมาโอเคเริ่มขึ้นไปข้างบนนั้นกันไปดูตัวแคนยอนกันโอเคค่ะเรามาอยู่ที่เทรลแล้วนะคะสวยมากๆค่ะทุกคน พอเดินนำมีผู้น,นำอันนี้เรามาด่านยากนะคะมียากกับง่ายเขาเขียนป้ายไล้บอกแต่ว่าเราเลือกมาตรงนี้นะคะเพราะมันสวยกว่าก็แบกลูวกวนไปคะ่ะสู้ๆอ้มพาอผัสู้ๆู่อ้าสู้ๆ้ จะอยากอีกนึงต้องจับลูก้วยจับกล้องด้วยอ,อ <Okay. S 1> พร้อมอยังคะทุกคนเพราะพี่จะเห็นอย่างที่เรามาเก๋เก๋เเกสวยมากค่ะทุกคน อนลุยก่อนพวกเลยทานนี้นสวยมากทุกคนเอาอวมไม่สนใจใครเลยอย่าบอกนะว่ามันสุดแค่นี้โอ้มันต้องเข้าไปในหลืบเล็กๆนั้นแล้วต้องก็เฟรชพอร์ต o ิส I carry, you I will carry. I know you can't go that <I know. S 1> <right>. way. You see? You <Ready? S 1> go this way. Wow, yeah, you go first. I will take you h รับอ Okay. Are we gonna make it? Okay. เราทำได้ครับพ่อ You go first. มันเล็กมากมันไม่แน่ใจว่าไอตัวแบกแพคของแบมมันจะไปได้ไหมอ่ะ อันนี้เหมือนเขามีโซ่เหมือนเอาไว้ให้ทำอะไรอนะ่ะปีนหรอหรือ,อยังไงหรือตัวกั้นไม่ใคือมันจะขึ้นไ่อยขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะคะขอโทษนะคะทุกคน <c oughs> อาจจะจับกล้องไม่ได้แล้วก็น่าจะสุดทางแค่นี้นะคะที่แบบสามารถจะถือกล้องขึ้นไปได้เพราะว่าแบบต้องคอยดูลูกอยากแนะนำให้ทุกคนมาค่ะโอเคโอเคโอเคตอนนี้เรามาหยุดกี่ ซึ่งมันชันมากแล้วแบบไม่แน่ใจว่าจะลูกขึ้นได้ไหมจะลงก็ไม่ได้ละคนมาแลวทางลงก็น่าจะลาบากกว่าทางขึ้นเยอะเลยขอเตรียมใจก่อนเพราะว่าต้องอุ้มลูกขึ้นมือเดียวะถ้าใครมาก็จะบอกว่าอุ้มใจน,นี้ด้ไปคับเริ่มก่อนพวกเนี่ยค่ะคนสูงมากสวยและสูง เอากลับถึงบ้านแล้วนะคะหลังจากที่เราไปไฮกิ้งมานะก็ไปแวะที่ทำงานคุณสามีแป๊บนึ่งแล้วแล้วก็ขับรถกลับบ้านมาทำอ่อมหน่อไม้นะคะทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะแบบ นอนผ,ลผลักผ่อนสายตานะคะักแบบหนึ่งแล้วก็จะรีไปตัดต่อคลิปเลยนะคะจะได้เห็นที่แคนยอนที่เราไปเดินมานะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แบบเลยนะคะบ๊ายบายคะ่ะ